อัตถรัตโทสุกิโตวิรุณโหพุทธศาสนอโรโคสุกิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิสาอัต อาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนหโรคาสุกิตาโห อาสาสาเพหิยาติปิเตหัตถรัตถาสุกิตาวิรุณ พุทธศาสเนหโรคาสุกิตาโหหิสหสาเพหิยาติปิโอวตุสัพพมังคารัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุหร่ายทรงเจิม พระพุทธนวราชบพิตรขณะนั้นพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาบทพิเศษ ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัย สังแตร พิณพาทย์บรรเลงเพลงสาธุการ หลังจากนั้นได้ถวายพระพุทธนวราชบพิตรและพระราชยานวัชรชิโนภาสทวีวัฒน์จารุวัณโณ เจ้าหน้าที่ได้อัญเชิญพระพุทธนวราชบพิตรขึ้นประดิษฐานที่บุษบกเรียบร้อยค่ะ ลำดับนี้ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์10 รูปค่ะ
คณะสงฆ์ที่ร่วมในพิธีณวัดป่านาโศกหังในวันนี้ประกอบด้วย พระราชเมธีวชิรดิลก วัดชูจิตธรรมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระภาวนาวัชรปัญญา วัดอาวุธวิกสิตาราม กรุงเทพมหานคร พระภาวนาวัชรสิกการ สถานศึกษาธรรมห้วยน้ำดัง จังหวัดอุทัยธานี พระวชิระธรรมวาที วัดป่าศรีอุทุมพร จังหวัดสระบุรี พระภาวนาวัชรธรรม สถานศึกษาธรรม ดอยเวียงเกียงวนา จังหวัดเชียงราย
พระภาวนาวชิรกิติ สถานศึกษาธรรมป่านาหนองพี่จังหวัดอำนาจเจริญ พระภาวนาวัชระปัญโยภาสวัดป่านาสุขหังจังหวัดอำนาจเจริญ พระมหาอานันท์อานันทสิริเปรียญธรรม9ประโยค วัดทุ่งโพจังหวัดบุรีรัมย์ พระมหาทศพร สุมุทุโก เปรียญธรรม8ประโยค วัดชูจิตธรรมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพระมหาจักรพล เขมวังโส ประเรียนธรรม 7 ประโยค วัดนาป่าโศกหัง จังหวัดอำนาจเจริญ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาน จันโทปันนารโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชัน
วิวัจจันตุ สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังโสอัทธรัตโทสุกิโตวิรุณโนพุทธศาสเน อาโรโคสุกิโตโหหิสหสเปหิยติภิ สาธารโทสุกิโตวิรุณโหพุทธศาสเน อาโรโคสุกิโตโหหิสหสเปหิยติภิ โสอัทธรัตโทสุกิโตวิรุณโหพุทธศาสเน อาโรโคสุกิโตโหหิสหสเปหิยติภิ อติเรกวัสสะสตังคีวโต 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 ทีคายุโกโหโต อโรโคโหโต ทีคายุโกโหโต อโรโคโหโต สุกิโตโหโต ปรเมนทมหาราชาสราชินี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภชโยนิจจัง ปรเมนทมหาราชวรสะ ปรมราชินิยาสห ภวะตุสัพพทาขอถวายพระพร
ภวะตุ
ธรรมังคารังรักขันตุสัพพเท วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต